Korea Hunter
อยู่นั่นหรือเปล่าเนี่ยฮะ
พอผ่านมาได้สักพัก ตัวต่อก็ปรากฏอยู่ใต้พุ่มไม้ การที่ต่อมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นั่นหมายความว่า พวกมันมีการสร้างรังอยู่ที่นี่แล้ว ในตอนนั้นเองตัวต่อก็พุ่งเข้าใส่กล้อง พวกมันเริ่มโจมตีผู้ที่มาบุกรุกรังของมัน
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
คุณเกือบจะโดนเล่นงานเขาแล้วนะคุณ
อ๋อแล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่จับพวกมันล่ะครับ
เพราะที่นี่มีต้นไม้เยอะมาก เวลากลางวันก็จะทำให้จับพวกมันยากมากด้วย ดังนั้นมาจับกลางคืนดีกว่า ซึ่งนั่นจะดีกว่าครับ
เมื่อความมืดปกคลุมนักล่าก็กลับไปที่นั่น นักล่ากำลังเตรียมตัวเก็บตัวต่อแล้วรังต่อ ว่าแต่ทำไมพวกเขาต้องตรวจไฟฉายด้วย เพื่ออะไรกันนะ ทำไมคุณต้องใช้ไฟฉายด้วยล่ะครับ
เพราะการเก็บขึ้นอยู่กับการใช้ความสว่างของไฟฉายนะครับ ทำให้เก็บตัวต่อได้มาก ผมก็เลยต้องตรวจไฟฉายก่อนว่ามันใช้งานได้ดีครับจะได้เอาไปใช้จับมัน
เพื่อไม่ให้แสงรบกวนดังนั้นทีมงานจึงต้องใช้แสงให้น้อยที่สุด
ดับไฟฉายด้วยครับ
นักล่าสามารถจับตัวต่อได้โดยใช้แค่ไฟฉายเพียงกระบอกเดียว
ตัวต่อเริ่มออกมาแล้ว
ใช่มันมาแล้ว ระวังด้วยนะ
เอาละมาเยอะเลยเนี่ย มันมารวมกันแล้ว
เมื่อเปิดไฟฉายอีกกระบอก ตัวต่อก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาที่ไฟฉายกระบอกนั้น เมื่อตัวต่อทยอยออกมาจากรังเหล่านักล่าก็เริ่มจับตัวต่อด้วยมือ
มันมืดมากครับมันก็เลยไปไหนไม่ได้ มันไปไหนไม่ได้เพราะว่ามองไม่เห็น
ครับ
พอมันออกมาจากรังก็เห็นแสง ส่องเข้าตามัน
ตอนนี้เริ่มดึกขึ้นแล้วและถ้าหากพวกเขาเก็บรังต่อนั่นคือจบงาน แต่รังต่ออยู่ในดินใต้ต้นไม้ลึกมาก ทำให้งานนี้อาจยากหน่อย ดูเหมือนว่ารังต่อนี้จะมีถึง5ชั้นเลยทีเดียว
เมื่อมันออกจากรังก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละครับ ยังมีตัวอ่อนมากมายซ่อนอยู่ในรังนะครับ
ค่อยๆนะค่อยๆ
ได้เลย
นี่คือตัวอ่อนต่อที่ซ่อนในรังใต้ดิน มันน่าทึ่งมากครับที่ได้เห็นตัวอ่อนต่อของแต่ละชั้น
นี่ยังมีตัวต่ออยู่นะตอนนี้
ระวังนะระวังลงระวังให้ดี
ระวังด้วยระวังด้วย
โอ้เอา ค่อยๆออกค่อยๆออก
ระวังนะ
ตัวต่อพวกนี้จะอยู่จนกว่ารังจะแตก และนี่ก็คือราชินีต่อ
นี่แหละครับราชินีละ
ราชินีต่อจะมีอำนาจในการดูแลรังต่อของตัวเอง ซึ่งนักล่าก็จับราชินีต่อเอาไว้แล้ว
ครับทีนี้เราก็จับตัวต่อในรังได้แล้วครับเพราะมันช้าลงไปไหนไม่ค่อยได้หรอกครับ
ว่าแต่ว่ามีตัวต่อทั้งหมดกี่ตัวในรังต่อเพียงรังเดียว
ฤดูใบไม้ร่วงราชินีต่อก็จะผสมพันธุ์ พอต่อตัวไหน ผสมพันธุ์เสร็จมันก็จะตายแล้วจะเกิดตัวอ่อน ในฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็จะหาที่ทำรังใหม่แล้วก็จะสร้างรังใหม่เป็นรังของมันเองครับ
การบุกโจมตีรังต่อตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตอนนี้ประสบผลสำเร็จแล้ว ในตัวต่อประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ทั้งหมดผมก็คิดว่าน่าจะได้สัก800ตัวนะครับ เราจะต้องกลบพื้นที่ดินให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด ให้ทุกอย่างมัน เหมือนเดิมครับ
ประชาชนได้รับความเสียหายจากตัวต่อไม่รู้จบนักล่าต่อเลยไม่ค่อยว่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับครับ
ผมเป็นคนกำจัดตัวต่อตัวต่ออยู่ไหนเหรอครับ
มันวนอยู่แถวนั้นก็น่าจะอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะไปตรวจดูถ้าหากว่ามันมีเราก็จะจัดการมาทันทีครับ
ครับครับครับ ครับ
นักล่าตัวต่อผู้มีประสบการณ์กว่า 7 ปีคุณยุนซึงโซ มันอยู่แถวนี้เหรอครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ดูตรงนั้น
นั่นเป็นรังต่อที่มีรูปร่างเหมือนกับหลุมศพ ตัวต่อยังไม่มีการเคลื่อนไหวโจมตีใดๆ ทันทีที่รู้ว่าเป็นตัวต่อเขาก็ใส่ชุดป้องกันในทันที
ค่อยๆนะ
ก่อนอื่นเขาต้องใช้กล้องส่องเข้าไปข้างในรังต่อซะก่อน
ดูตรงนี้ก่อนนะส่องตรงนี้เลย ส่องตรงนี้
เขาพบตัวอ่อนที่อยู่ภายในรังแล้ว แล้วก็ได้พบราชินีต่อ ที่อยู่ภายในรังนี้ด้วย ตอนนี้ได้สำรวจรังต่อเรียบร้อยแล้วถึงเวลาจับตัวต่อ และเขาวางตะข่ายปากทางเข้ารังเพื่อจับตัวมัน
ถ้ามันออกมามันจะโจมตีเราเลยต้องระวังป้องกันเอาไว้ก่อน ต้องระวังไว้
แล้วตัวต่อที่อันตรายก็ค่อยๆเริ่มออกมาจากรัง
นี่น่าจะได้แล้วนะ เอาละพอได้ละ เอาละเอาปล่อยไปเร็ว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 
แต่ก็ดันเกิดปัญหาขึ้นครับ ดูเหมือนว่าตัวต่อไม่ยอมหลุดออกจากตาข่าย
ตัวต่อไม่ยอมหลุดออกจากตาข่ายผมก็เลยต้องจัดการมันเองนะครับ
อันตรายของตัวต่อไม่มีผลกับนักล่า ในที่สุดเขาก็ได้มัน
เอาละ ค่อยๆค่อย
แล้วรังใต้ดินนี้จะมีขนาดใหญ่แค่ไหนกันนะ นักล่าขุดรังต่ออย่างระมัดระวัง เขาขุดดินออกได้ประมาณหนึ่งทำให้เราเห็นรังของมัน แล้วในที่สุดพวกเขาก็ได้รังต่อมา
ได้มาสักที นี่มีตัวอ่อนอยู่แสดงว่ามีราชินีต่ออยู่ด้วย
มีราชินีต่ออยู่ในรังนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เยี่ยมมากนั่นแสดงว่ามีตัวอ่อนเป็นจำนวนมาก หลังจากได้ตัวต่อแล้วคุณยุนซึงสู่ก็กลับบ้านในทันที
นี่เป็นตัวอ่อนต่อ
เขาแทบไม่มีเวลาพักครับ เพราะว่าต้องคัดแยกตัวอ่อนต่อที่เพิ่งเก็บมาได้ เขาเทตัวอ่อนต่อพร้อมรังที่ได้ลงในถังที่เตรียมเอาไว้
เอาละ หลังเริ่มเลย
เขานำรังต่อที่มีตัวอ่อนกับตัวต่อที่จับได้ใส่รวมกันในขวด ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นยาพื้นบ้านถือเป็นยาดองที่มีสรรพคุณดีมากเลยทีเดียว ยาดองต่อในแต่ละระยะอายุการดองจะมีสีที่แตกต่างกัน ซึ่งควรจะดองอย่างน้อย 6 เดือน นั่นก็เพื่อกำจัดพิษและให้มีฤทธิ์ยามากขึ้น แต่หลังจากนั้นนักล่าก็ได้โทรศัพท์ด่วน นักล่าเริ่มเก็บตัวต่อในช่วงกลางคืนอีกครั้ง จะออกไปไหนล่ะครับ
ใช่แล้วมีคนเรียกนะ
เขาได้รับแจ้งด่วนในช่วงยามดึก
น่าจะเป็นหินที่อยู่ตรงนั้นนะ
นักล่าได้เดินผ่านท่ามกลางความมืด มันเป็นรังต่อที่เกาะอยู่กับก้อนหินก้อนใหญ่ แต่ที่น่าแปลกก็คือรังต่อนี้มันมีความแตกต่างจากรังทั่วไป
เพราะมันจะได้ไม่กังวลเรื่องอาหารมันก็เลยสร้างรังแบบนี้จะได้หาอาหารง่าย ผมจะเปิดให้คุณดูนะเอาละ
มีตัวต่อที่อยู่ในนั้นเท่าไหร่กันนะ แต่ว่ายังไงก็ตามก็คงต้องระวังอยู่ดีนั่นแหละครับ
ไม่มีอะไรเลยตายหมดแล้ว
มีซากไหมครับ
ไม่มีแล้วละ มันกินซากหมดแล้ว
อ๋อแล้วนี่คืออะไรครับ
นี่เป็นรังของตัวต่อมันเป็นรังต่อที่ใหญ่มากผมว่าน่าจะใหญ่กว่า ลูกบาสน่าจะใหญ่กว่าลูกบาส3 เท่าก็เลยทำให้รังต่อนี้น่าจะใหญ่ที่สุด
ตอนนี้มีตัวต่อออกมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ปิดเอาไว้อย่างนี้เลยนะ
เขาได้เริ่มการจับตัวต่อด้วยการเอาตะข่ายปิดทางเขาออก ตัวต่อที่ออกมาจากรังทยอยเข้าตะข่าย
ไม่ต้องหนีแล้วไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ อ้าวไปไปไปเอาละ
นักล่ารีบเอาตัวต่อที่อัดแน่นอยู่ในตะข่ายใส่ลงในขวดที่เตรียมเอาไว้ นักล่ารีบจัดการพวกมันทันที แล้วพวกเขา ก็ไปจัดการกับรังของมันต่อ
ต่อตัวต่อออกให้หมด รังต่อมี1 2 3 4 5 6 7 ชั้น มีหลายชั้นเลยนี่เป็นที่วางไข่ของตัวต่อที่มี7ชั้นซึ่งมันใหญ่มากเลยทีเดียวนะเนี่ย
เพราะด้านล่างเป็นส่วนที่ลึกและปลอดภัยที่สุดเลยเป็นที่วางไข่ของตัวต่อ
ตัวอ่อนพวกนี้เกิดจากราชินีตัวเดียว
พวกนี้เป็นตัวอ่อนของตัวต่อที่กำลังรอฟักตัวในรังที่ลึกลับ
อยู่นั่นไงที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ เป็นราชินีต่อมันอยู่ด้านบนสุดที่ไฟนั่นอ่ะ ราชินีต่อตรงนั้นมัน
ครับ
เป็นตัวที่สร้างรังที่อยู่ตรงนี้
ครับ
เอาละ ค่อยๆนะ
แล้วพวกเขาก็จัดการเอารังต่อขนาดใหญ่รังนี้ออกมาจากซอกหิน
เอาออกมาแล้วตัวอ่อนยังเป็นๆอยู่เลยครั้งนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ แม่ ดีเลยทีเดียว พรุ่งนี้ต้องจัดการอีกผมเหลืออีกประมาณ 2-3 ที่จะต้องจัดการกับรังต่อที่มันไปรังควานคน
ตัวต่อยังโจมตีเขตที่อยู่อาศัยด้วย หมู่บ้านที่เงียบกลับอันตรายด้วยตัวต่อ
โอ้ตัวต่อมันต่อยฉันทำให้ฉันเจ็บมากเลยล่ะค่ะเนี่ย
มันทำให้ฉันเจ็บมาก มันทำให้ฉันต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษารอยนี้นะคะ โอ้ แย่จัง
ไหนครับไหนครับ
นู่นค่ะตรงนู้นค่ะฉันทำสวนไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยค่ะตรงนี้
ชาวบ้านเข้าไปชี้ให้ดูตัวต่อที่บินอยู่ภายในสวน
มาทางนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมาจับต่อแล้วครับ
ครับผมมาจับตัวต่อนะครับ
นักล่าใส่อุปกรณ์ความปลอดภัยในทันที ที่นี่เป็นทางที่ตัวต่อพาพวกเขามา เมื่อพวกตัวต่อเห็นพวกแปลกหน้ามันก็เริ่มตื่นตัวแล้ว ตอนนั้นเองตัวต่อก็เริ่มโจมตีนักล่า
นี่
มือของนักล่าต้องวุ่นวายเพราะตัวต่อเข้ามา และในตอนนั้นเอง
โอ๊ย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  โถ่เอ้ยมันต่อยเขาให้แล้วเนี่ยโอ้ย โถ่เอ้ย
ตัวต่อเข้าโจมตีเขาเลยต้องรีบปฐมพยาบาลในทันที
โอ้ย ตัวต่อมันต่อยผมก็เลยต้องรีบล้าง มันกัดไม่ได้ก็เลยใช้เหล็กในที่มีพิษต่อยเอา มันเกิดขึ้นได้เสมอแหละครับแบบเนี้ย
แต่เขาก็หยุดทำไม่ได้ครับนักล่าเริ่มจับตัวต่ออีกครั้ง ทันทีที่ได้ตัวต่อเขาก็จับใส่ขวดแต่ว่านี่มันไม่ใช่แอลกอฮอล์นี่นะ
มันเป็นน้ำผึ้งนะครับ ถ้าเอามันใส่ในน้ำผึ้ง ดองไปมันก็จะเป็นยาที่ดีมากเลยนะครับเนี่ย
เมื่อเราเอาตัวต่อที่มีพิษใส่ในน้ำผึ้งแล้วดองมันจะกลายเป็นยาสรรพคุณชั้นดี
โอ้ย
ตอนนี้พวกเขารู้สึกโล่งครับหลังจากการต่อสู้อย่างดุเดือดกับตัวต่อ
ตัวต่อพวกนี้ก็เป็นอันตรายกับชาวบ้านผมก็รู้สึกดีครับ ที่ผมสามารถจัดการพวกมันได้ สิ่งที่ผมทำได้ผมก็ภูมิใจที่ได้ทำเพื่อพวกเขา
นักล่ายังคงต่อสู้กับตัวต่อเพื่อความปลอดภัยของทุกคน และนี่ก็คืองานที่พวกเขายังคงทำต่อไป